ไม่เห็นลูก
เห็นจะผ้า
เห็นอะไร
พระพระแท่น
ไหนอะพระแท่น
เจอไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พระแล้วก็แท่น
ฮะ
พระแล้วก็แท่น
มีพระ แล้วแท่นอะไร
เออพระแล้วก็แท่น
แท่นอะไร วัดพระแท่นศิลาอาสน์
โอ้นี่ไง
จังหวัดอุตรดิตถ์
มีพระแล้วก็
วันที่
มีศาลา เขาเรียกว่าอะไร
สิบ
บาทใช่ไหมเนี่ยอยู่สี่มุมเนี่ย
เจ็ด สิบเจ็ด มีนาคมสองห้าหกเจ็ด
ไม่เห็นนะ
นี่นี่เราเห็น
เห็นอะไรมั่ง
ไม่เห็นมัน
นี่พระ
ไหนเห็นไหมเห็นไหม
พระองค์นี้เฉพาะ
เออใช่ใช่
ดูกระจกด้านบนเขาบอก
เออสิ
เห็นพระ
แต่เราดูไม่เห็นมาก
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นมากอ่ะก็ดูตอนนี้ก็จบพื้นฐานแล้วดูตรงนี้เสียง
เหรอ
เออ
แค่นั้นน่ะ
เราเห็นแต่พื้นฐานข้างล่าง
แล้วทำไมเรียกพระแท่น
ทานอะไรอร่อยนะ
กุ้ยช่ายขาวก็มีนะคะยำปลาสลิดไส้พะโล้ซุปเปอร์
ปลา
ผัดเต้าหู้จ้ะ
นี่
ซุปเปอร์หรืออะไรเขาจะ
นี่ตรงนั้นก็
ซุปเปอร์รับไหมคะ
ก็อะไรปลา ปลาอะไร
กระเพาะหมูนี่หมดเลยพี่เป็นไส้อ่อนไส้ตันค่ะเกี๊ยมฉ่ายผัดไส้ตันก็ได้จ้ะ
เออได้ได้
ได้
ได้ได้ได้
ป
จ้า
ยำปลาสลิดได้
ก็อะไรปลาอะไรวะ
ผัดผักกระเฉด ได้
ปลาเสือ
กระเฉดหมดจ้ะพี่ตอนนี้เหลือผักบุ้งคะน้าแล้วก็
คะน้า
คะน้าปลาเค็มไหมคะค่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ไอ้นี่เขาผัดอร่อยมีกลิ่นกระทะไหม ไข่โป๊ผัดไข่
เหรอ ได้โป๊ผัดไข่เหรอ
ไชโป๊อร่อยจ้ะ
สั่งยัง
สั่งราคาไชโป๊ผัดไข่
กี่อย่างแล้ว
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหนำเลียบกุ้ยช่ายขาวเต้าหู้ยำสลิดคะน้าปลาเค็ม
พอแล้ว
เกี๊ยมฉ่ายผัดไส้ตันไชโป๊ผัดไข่เอาต้มต้มสักอย่างไหมจ๊ะต้มซุปเปอร์ไหม
พอแล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวกินไม่หมด
เท่านั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู
หกอย่างนะคะเอา
ป้าไม่เอาน้ำแข็ง
ผมไม่เอาน้ำแข็ง
อ่าไม่เอาน้ำแข็งสักแก้วเลยเหรอ
วัดพระธาตุช่อแฮ พระรามหลวงจังหวัดแพร่วันที่ สิบหก มีนาคมสองห้าหกเจ็ด หวยออกเจ็ดแปดอีกแล้วครับท่าน
อ่ะอ้วนอวยพร
เขาใหญ่ดิ ที่เราอยู่ในเขาแผงม้า อืม สามสิบเอ็ด
ได้ไหม ได้ไหม
ธันวาสองห้าหกห้า
เอาให้มันลงล็อกก่อน
เขาดาวที่เขาแผงม้า
เอออ่ะ ได้เลย
สวยสวยสวย
เต็นท์ห้าเต็นท์คนละสองร้อยเก้าสิบ
ใช่
นี่เขามีรถเข็นให้ระวังรถมันจะไหลมานี่
ฟังไว้ไหน เอากินตรงไหนตรงนี้เหรอ